ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงฟิล์มตัวหนึ่งนะคะ ยี่ห้อ Mocoll ซึ่งในความรู้สึกตอนแรกก็คืออยากเปลี่ยนฟิล์มค่ะ แล้วก็ไปเจอฟิล์มตัวนี้ใน lazada นะคะ ซึ่งฟิล์มตัวนี้จะแตกต่างจากฟิล์มในท้องตลาดทั่วไป ก็คือฟิล์มในท้องตลาดทั่วไปจะมี2แบบใช่ไหมคะ ก็คือแบบแรกจะเป็นฟิล์มธรรมดาที่ถนอมสายตา อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ฟิล์มกระจกนิรภัยแต่ไม่ได้ถนอมสายตาค่ะ ซึ่งฟิล์มตัวนี้ ตอบโจทย์ได้ทั้ง2เรื่องเลยค่ะ เป็นฟิล์มกระจกนิรภัยด้วยแล้วก็ถนอมสายตาด้วย ซึ่งรู้สึกว่ามันโอเคอะค่ะ น่าใช้ก็เลยลองสั่งมาค่ะ ซึ่งวันนี้ของมาถึงแล้ว เราก็จะมาลองแกะให้ดูกันนะคะ ค่ะ แกะออกมาก็จะมี ซอง น่าจะเป็นอุปกรณ์ แล้วก็อันนี้จะเป็น กระจกนิรภัยหน้าหลัง ขอดูตัวนี้ก่อนนะ ซึ่งรู้สึกว่ามัน แข็งค่ะ น่าจะกันรอยได้ดี เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี ผ้า เอาไว้เช็ดทำความสะอาดโทรศัพท์ แล้วก็มี ผ้าเปียกผ้าแห้งค่ะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้นะคะ เอาไว้ดึงฝุ่นค่ะ พอทีนี้เราจะมาลองติดกันให้ดูนะคะ